กล้องในรถบันทึกฉากระทึกผู้โดยสารนั่งอยู่ดีๆอันตรายร้ายแรงพุ่งมาถึงตัวหินก้อนใหญ่พุ่งทะลุกระจกซัดเจ็บสาหัสคาเบาะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกได้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ระทึกบนรถมินิบัสคันหนึ่งค่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะซึ่งในภาพแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาที่มีรถสัญจรบนท้องถนนที่คาดว่าเกิดหินถล่มและต่อมาก็มีหินก้อนใหญ่พุ่งทะลุกระจกหน้าต่างเข้ามาลอยกระแทกเข้ากับผู้โดยสารคนหนึ่งอย่างรุนแรงทำให้ทุกคนพากันแตกตื่นตกใจนะคะซึ่งเย็นวันเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่เขตเตียวกิมได้เปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาบนรถโดยสารในคลิปซึ่งสัญจรผ่านทางหลวงหมายเลขสามห้าศูนย์เป็นพื้นที่ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะผู้โดยสารในขบวนรถมินิบัสได้รับผลกระทบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนแต่ขณะนี้มีผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัสเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนเพื่อรับการรักษาต่อไปนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ